สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ อืม จะบอกอะไรดี เห็นไหมข้างหลัง ไปเก็บมาแล้ว เดี๋ยวโชว์ให้ ลูกเล็กนะคะ ลูกไม่ใหญ่ อีกลูกหนึ่ง ก็ยิ่งเล็กไปกันใหญ่เลย แต่ว่าเขาสุกแล้วค่ะ สุกเร็วเนอะ ป้ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเพิ่งอาทิตย์กว่าๆเองเนอะสุกละ ปีนี้เขาออกมาให้สามลูกค่ะ ปีแรกออกมาให้สองลูก ลูกโตกว่านี้ แล้วก็หยุดไปเลยนะ หยุดไปปีหนึ่ง แล้วปีนี้ก็ออกมาสามลูก ลูกหนึ่งไม่รอดแห้งเหี่ยว เพราะว่าไม่มีใครรดน้ำให้นะตอนช่วงที่ป้าหยุดเวเคชั่นนะคะ ก็เลยแห้งเหี่ยวตายไปเลยก็ได้สองลูกนี้มา ตอนนี้ยายก็กำลังกินมื้อเช้าอยู่นะคะ เช้านี้ยายกินขนมปังชุบไข่กับเอ่อโยเกิร์ตสองอย่าง มื้อเช้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ยายมาแปรงฟันนะคะ ตอนนี้ที่นี่อากาศร้อนนะคะ แต่ว่าถึงอากาศร้อนยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องเปิดน้ำทิ้งไว้ เพราะว่าน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยมันเย็นมากค่ะ โดนแล้วสะดุ้งเลยเนี่ยค่ะก็ต้องเปิดน้ำทิ้งไว้แบบนี้ทุกวันนะคะ จนกว่าน้ำจะอุ่น ตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วค่ะ ป้าเอายายอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะ กำลังจะหั่นเจ้านี่กินเอาลูกเล็กก่อน เก็บปุ๊บก็กินปั๊บเลยนะ จะเปรี้ยวไหมเนี่ย จะมีเปรี้ยวเปล่าไม่รู้เนาะ เปรี้ยวๆหวานๆ กินได้ค่ะ เปรี้ยวมากกว่าหวาน <laughs> ออกเปรี้ยวค่ะ ก็คงกินหมดเลยนะลูกหนึ่ง เนี่ยดึงง่าย เห็นไหม สุกคาต้น มีลูกนี่ลูกหนึ่ง พรุ่งนี้ค่อยกิน ยายกินไม่เป็น ยายปลูกผลไม้ทุกอย่าง แต่กินไม่เป็นสักอย่างเลย ลูกฟิกกินเป็นนะ หมายถึงลูก เอ่อ ลูกผลมะเดื่อ กินเป็น แต่ว่าไปซื้อกินไม่กินที่ต้นตัวเอง เพราะว่าแมลงเยอะ ป้าชอบกินลูกไอ้นี่ค่ะ อยู่ที่เมืองไทยก็ซื้อลูกนี่กินโลละเท่าไหร่นะ สี่สิบบาทมั่ง สามสิบห้าบาทมั่งแล้วแต่ แพงๆเลยก็ห้าสิบบาท ลูกก็ประมาณเนี้ยค่ะ ก็ไม่โตเท่าไหร่หรอก หมายถึงลูกประมาณประมาณลูกนี้นะ ลูกไม่ค่อยโต แต่ว่าเคยมาซื้อซื้อที่เนี่ยลูกมาขายที่นี่นะ ลูกโตโตมากๆ โตกว่านี้เท่าตัวเลย เขาเป็นคงจะขึ้นหน้าหนาวมั้งเนาะ ป้าก็ไม่รู้สิ แต่เขาลูกโต ของเมืองจีนค่ะ หมดละ อร่อยค่ะ ล้างมือแล้ว กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ขอออกข้างนอกหน่อย อยู่บ้านเบื่อละ ทุกคนออกข้างนอกหมด ยายออกมาด้วยนะคะ นั่งรถเล่น อุ้ย หมามา Yes no
<laughs> We gotta check out.
ยายนั่งรถเที่ยว วันนี้จะกินมื้อเย็นกันบนรถค่ะ
All the hotel closed. They cannot open it.
ให้ยายนั่งกินแมคโดนัลด์บนรถ ฤดูนี้เป็นฤดูอินทผลัมค่ะ ดูสิ เยอะเลยสวยเชียวแม่กาบังแม่กาบัง <laughs> ลุงพาลุยค่ะอืมออกกันทุกต้นเลย
Oasis date cake.
ชั้นหนึ่งเลย
Yeah, that's what I say. Cha, you crazy.
นี่เต็มไปหมดเลย ลูกเดชทั้งนั้นเลย ต้นเตี้ยๆเห็นไหมติดพื้นก็มีลูก อยากจะไปเด็ด แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เนาะ เดือนไหนเนาะมันถึงจะได้จำไม่ได้นะเนี่ยโอ้
Take it easy.
Think they close.
Take it easy, Mexican.
อันเนี้ย นี่ก็คือเป็นที่ของนักท่องเที่ยวนะ เวลามา เขาก็จะต้องมาที่นี่กันขายลูกเดชค่ะ ป้ามาปีแรกก็มาที่นี่ นี่ก็เป็นโอเอซิสนะคะ
I don't know they open or not. They close or they open or they.
จะไปดูว่าเขาเปิดหรือเปล่า ไม่เปิด อยากกินมากเลย แต่เขายังไม่สุกแล้วก็ไม่เปิดด้วย
นะ
<laughs> เนาะอดไป แถวนี้ต้องบอกว่าเป็นดงอินทผลัมเลยนะเนี่ย
You recognize this area?
No. ป้อนไปขับไปค่ะ
This is Mecca.
แม่ก็เอาเลยดิ
Yeah, next one. This is Mecca.
แม่กะก็คือที่ที่ได้เจ้าเจ้าแม่กะตัวนี้มานะคะ
มันจะหมาน้อยตัวน้อยน้อย
อืมมันตกอยู่ในอยู่ในอยู่ในท้องร่อง แล้วยายก็เห็นเขาก็เลยเอามา
Hi, Mecca. Mac, Mac, Mac.
ยายกิน chicken nugget ค่ะ กินกันบนรถนี่เลย สนุกดี <laughs> ป้าก็กินไปเยอะแล้ว แต่ว่าอยากกินทาโก้เบลมากเลยวันเนี้ย กินอาหารเม็กซิกันค่ะ แบบกรอบๆนะ อยากมากเลย อ่ะ เดี๋ยวทาโก้อีกหนึ่งเจ้า แล้วก็ชูโร่อยู่กับยาย ยายกินชูโร่ ของหวานค่ะ ของหวาน นั่นแหละชูโร่ มันฝรั่งของนี้ก็เป็นก็เป็นหนาๆค่ะ เห็นไหม ของคนไม่ใช่ของหมา คนกินก่อนเลย อืม อร่อย อร่อย หมา นั่งมอง
Jonah, this is your, okay?
อืม เอาไป
I put in the bag.
หมานั่งมอง
This is okay. We continue, right?
Continue อือฮึ
We keep going.
คนบ้างหมาบ้าง เปิดแล้ว อันนี้แหละอยากมาก ทาโก้ crispy taco ค่ะ มีชีส มีผัก แล้วก็มีเนื้อ อุ้ย
Looks like they're gonna build a bridge.
เมื่อกี้ป้าให้ดูอันเล็กนะ เจ็ดสิบเก้าเซน อันนี้อันใหญ่ค่ะ นะ เหมือนกับฝอยทองไหมนี่คือชีสนะ แน่นเอียดเลย อร่อยมากค่ะ นี่คือ Salton Sea นะคะ เป็นทะเลที่เน่า เวลาหน้าร้อนเนี่ยกลิ่นจะเหม็นเหมือนส้วมแตก <laughs> ไปข้างหนึ่งก็เป็นรถไฟ รถไฟที่นี่ประมาณ สองร้อย โบกี้ ยาวมากค่ะ ยาวไปนู่นเลย ถนนสายนี้ลุงบอกว่าวิ่งไปเรื่อยๆจะไปถึงเม็กซิโก ประมาณเท่าไหร่
ห้าสิบกว่าไมล์
ห้าสิบไมล์นี่มัน
สี่สิบนาที
ตายแล้วรีบเลี้ยวกลับเร็ว เรียบรีบเลี้ยวกลับเร็ว
Look at that guy.
แถวนี้มีคนหน่อย กำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะ อุ้ยกระตุกกระตุก ขับไปขับมาก็มาแวะบ้านป้า Ann แป๊บหนึ่งนะแต่ละคนปวดท้องฉี่เข้าห้องน้ำไกลเหมือนกันนะเนี่ยออกจากบ้านตั้งแต่สี่โมงตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วค่ะ วันนี้เที่ยวนาน ตั้งแต่สี่โมงตอนนี้เกือบจะทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ไฟแดงที่นี่เสียต้องสลับกันไปนะคะ เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
I have to go.
เชื่อได้เลยว่ายายคิดถึงที่นอนแล้ว เพราะปกตินะหกโมงครึ่งก็ขึ้นเตียงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ขยะเต็มรถเลยค่ะ ต้องบอกว่าเดินหมดแรง โอเค จับยายเปลี่ยนชุดนอน แล้วก็นอน เป็นอันจบวันนี้ค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย